มันจะมีอยู่ฤดูกาลหนึ่งที่ต้นไม้มันจะทิ้งใบจนหมดต้น มันเหมือนกับจะตาย แต่จริงๆมันไม่ตาย แต่ถึงที่สุดวันหนึ่งใบทั้งหมดที่ร่วงลงมาก็กลายเป็นปุ๋ยเพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้ต้นนั้นให้เติบโตแล้วก็แข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับมันกำลังจะบอกว่า ชีวิตมันต้องมีการเกิดครั้งที่สองเสมอ
สวัสดีครับ คนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้นะครับเป็นหญิงแกร่งผู้เปลี่ยนดินแดนกักกันเด็กและเยาวชนให้ได้กลายเป็นบ้านแห่งโอกาส เพื่อได้ขัดเกลานะครับเยาวชนให้ได้กลายเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งครับ วันนี้ครับจะไปติดตามเรื่องราวของผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชาย บ้านกาญจนาภิเษกคุณทิชา ณ นครหรือป้ามนของเด็กๆกันครับ เมื่อสักครู่ผมเดินเข้ามาเห็นบรรยากาศของสถานพินิจที่นี่ครับรั้วก็ไม่มีประตูก็ไม่มีปิดนะครับ อยากให้ป้ามนช่วยให้คำจำกัดความที่นี่หน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ
จริงๆบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านทดแทนชั่วคราวนะคะของวัยรุ่นคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งครั้งหนึ่งอาจจะเคยก้าวพลาดที่นี่เนี่ยพยายามจะทำให้สถานที่ที่ควบคุมตามคำสั่งศาลเนี่ยไม่เป็นคุก
แล้วบ้านกาญจนาภิเษกแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง ซึ่งเราลืมชื่อท่านไม่ได้เลยก็คือคุณหญิงจันทนีสันตบุตรนะคะในฐานะที่ท่านเป็นผู้พิพากษาสมทบ
ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นนักกฎหมาย
ครับ
ท่านมีโอกาสได้นั่งบัลลังก์ได้เห็นเด็กๆเนี่ยนะคะ ไหลเวียนกันเข้ามาในสถานพินิจนะคะบางคนซ้ำหลายรอบมากเลย
อืม
แล้วท่านก็รู้สึกเจ็บปวดกับภาพที่เห็น ท่านก็ อยากที่จะทำสถานพินิจสักแห่งหนึ่งซึ่งมีความเป็นเป็นบ้านให้มากที่สุดนะคะ ท่านก็ระดมทุนจนได้เงินมาก้อนใหญ่
ครับ
มาสร้างบ้านกาญจนาบ้านที่สร้างเกิดไม่มีกำแพงไม่มีประตูไม่มีรั้วขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็ทำความรู้สึกกังวลใจให้กับคนทำงาน ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มคิดเรื่องของการดึงเอาคนข้างนอก ซึ่งไม่ใช่ข้าราชการมาทำงานในบ้านหลังนี้ มีคนมาทาบทามผ่านทางผู้อำนวยการสหไทยมูลนิธิอาจารย์ก็บอกว่าไปเลย มันใช่แน่ๆเลย นี่แหละคือตัวตนของเธอ
และความแตกต่างของที่นี่กับสถานพินิจที่อื่นนะครับ มีเรื่องอื่นไหมครับ
คือโดยกายภาพชัดเนาะว่าที่นี่ไม่มีความเป็นคุกเลยแม้แต่น้อยนะคะในเชิงการจัดการก็ชัดเจนที่นี่เนี่ยนะคะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเด็กเนี่ยเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ใช่แนวดิ่ง
ครับ ครับ
แต่เป็นความสัมพันธ์แนวราบนะคะเช่นเด็กๆจะต้องเรียกป้าว่าป้ามนเนาะป้าไม่ใช่ผอ.เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ไม่ใช่ผู้คุมในเรื่องของสัญลักษณ์ที่เป็นอำนาจที่เป็นผู้คุมเนี่ยก็จะไม่มีในบ้านหลังนี้เลย
ถ้าย้อนไปก่อนที่ป้ามนจะมาทำงานที่เนี่ยครับป้ามนทำงานอะไรมาก่อนครับ
ตอนนี้ป้าก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่ของสหไทยมูลนิธิทำงานด้านเด็กและก็ผู้หญิงแต่ถ้านับถอยไปไกลก่อนที่ป้าจะมาอยู่สหไทยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ป้าเคยรับราชการมาก่อน
อืม
นะคะเป็นครู
อ้าวเหรอครับ
หลังจากรับราชการได้พักหนึ่งนะคะแล้วก็มีคำสั่งให้ให้ออกก็ไล่ออกจากราชการนะคะด้วยข้อหามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์และเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ
อืม
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดอกเตอร์ธวัช มกรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ได้ถูกสั่งย้ายแบบสายฟ้าแลบ เนื่องจากขัดขวางสัมปทานเหมืองแร่ของบริษัทต่างชาติ ป้ามนจึงได้ร่างแถลงการณ์ขึ้นมาฉบับหนึ่ง
ต้องการความยุติธรรมใช่ไหมพี่น้อง
และร่วมกับประชาชนชาวจังหวัดพังงาต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับดอกเตอร์ธวัช จนเหตุการณ์บานปลาย มีการใช้กำลังปราบปรามประชาชน และนำไปสู่การจบอนาคตทางราชการของป้ามนในที่สุด
ป้าไม่ได้เสียดายกับเรื่องที่ถูกให้ออกจากราชการไม่ได้รู้สึกเสียดายนะคะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นปลาที่ผิดน้ำ
เหตุผลที่ป้ามนมาทำงานที่เนี่ยเพราะอะไรครับ
วันนั้นเนี่ยนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่บ้านกรุณาเขามีการพังบ้านเผาบ้านกันนะคะด้วยเหตุผลใดเราไม่รู้เราอยู่ข้างนอกป้าตีความเอาเองคนเดียวเนาะว่ามันต้องมีสัญญาณ เหมือนขอความช่วยเหลือเนี่ยข่าวก็รายงานทางทีวีว่าเขาจับเด็กได้ยี่สิบห้าคนซึ่งเป็นหัวโจกของการเผาบ้านหลังนี้รุ่งเช้าป้าก็ไปที่นั่นพอป้าไปขอเยี่ยมเด็กยี่สิบห้าคนซึ่งเราไม่สามารถบอกได้ว่าเราเป็นญาติข้างไหนของเด็กเนี่ยนะคะ
เราจะมาเยี่ยมทำไม
ใช่ถึงที่สุดเขาก็คงจะรำคาญนะคะก็ให้เยี่ยมนะแต่ก็แค่สามคนพอเนาะ
ครับ
ป้ามาเยี่ยมพวกผมเหรอครับ
ใช่ลูก พวกหนูเป็นยังไงบ้าง เราไม่รู้จักกันหรอกนะ แต่ว่าป้าน่ะเป็นห่วง เผื่อว่าป้าพอมีอะไรที่จะช่วยพวกหนูได้
ป้าช่วยพวกผมได้จริงๆเหรอครับ
ป้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าป้าน่ะจะช่วยได้แค่ไหน แต่ป้าก็จะพยายาม แต่ไหนพวกหนูลองเล่าให้ป้าฟังหน่อยสิ ทำไมอ่ะพวกหนูถึงได้ทำเรื่องแบบนั้น
ที่จริงพวกผมไม่ได้อยู่บ้านกรุณาหรอกครับ พวกผมอยู่บ้านโรเบกขาที่ติดติดกัน แต่พวกผมก็ไม่ได้เผาบ้านกรุณานะครับ
จากนั้นก็ตั้งใจฟังสิ่งที่เด็กเล่าแล้วก็ได้ข้อสรุปทันทีเหมือนกันว่านี่เป็นวิธีการตัดตอนนะคะการสลายขั้วของเด็กนะคะเพื่อที่จะเข้าไปจัดการพวกเขาป้ารู้สึกรับไม่ได้อะว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาในบ้านหลังนั้นเพื่อไม่ให้เด็กลุกขึ้นมาก่อความรุนแรงเราต้องใช้วิธีที่ถูกต้องกว่านี้
ป้ามนครับการที่เราเป็นเอาท์ซอร์สหรือเป็นบุคคลภายนอกแต่มาทำงานเป็นผู้อำนวยการที่ศูนย์กาญจนาภิเษกแห่งนี้ครับ มันมีข้อดีหรือข้อด้อยยังไงครับ
ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือความที่เราไม่ใช่เป็นคนที่เติบโตมาในหน่วยงานภาครัฐนะคะไม่คุ้นชินกับระบบการใช้อำนาจหรือว่าระบบสั่งการ
ครับ
top down เนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราสามารถสร้างสิ่งที่ใหม่ๆแล้วก็แตกต่างแต่ข้อเสียของมันก็คือว่า มันไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบอะไรที่รองรับทำให้ตัวตัวป้ามนเนี่ยนะคะไม่มีอำนาจในการตัดสินใจทางการเงินแม้แต่บาทเดียวเพราะเรื่องบางเรื่องมันผูกพันกับชีวิตของเด็กๆลมหายใจของเด็กๆถ้าเรามัวแต่รอพรุ่งนี้บ้านคงแตกไปหลายรอบแล้ว
ไม่ทันแต่ที่เราต้องมาเจอกับบุคลากรเดิมๆที่เคยใช้อำนาจในการปกครองครับยากไหมครับในการที่เข้ามาปรับแต่งตอนนั้นนะฮะ
ช่วงแรกยากมากนะคะเป็นช่วงสงครามทางความคิดนะคะคือมันมีเรื่องให้โต้แย้งมีเรื่องที่ไม่เห็นด้วยที่แตกต่างกันเนี่ยเกือบทุกประเด็น
อืม
ทุกคนรู้สึกว่ามันอึดอัดเนาะทนแรงเสียดทานแบบนี้ได้ยังไงเดินในบ้านกาญจนาไม่มีใครพูดด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยถูกพูดจาเสียดสีพูดจา เหยียดหยามบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็ไม่เป็นไร
หน้าที่หลักๆเลยก่อนป้าจะมาก็คือนั่งเดินเฝ้าไม่ให้เด็กออกไปจากบริเวณที่กำหนดนั่นคือหน้าที่หลักๆหน้าที่เดียวแต่พอป้ามนมาเนี่ยเราก็เริ่มรู้มากขึ้นนะคือป้ามนก็เอาแนวคิดเอาอะไรมาให้เราเอาเหตุเอาผลมาอธิบายเราฟังรวมถึงการปฏิบัติจริงกับเด็กๆแล้วก็มีมีผลสัมฤทธิ์ออกมาให้เราเห็นว่าเออมันได้ผลจริงนะป้ามนเคยพูดอยู่คำว่าจริงๆแล้วเด็กเขาไม่เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
โหนี่พูดถึงก็นี่ก็ฝีมือเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะนะคะพวกเขาก็อยากที่จะทำให้มันมีสีสัน
ครับ
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาบอกเราเราก็ถามเขาว่าแล้วผู้ใหญ่ต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ทำอย่างเดียวก็คือซื้อสีมาให้เขาแล้วที่เหลือเขาก็ออกแบบเองทำเอง
แสดงว่าการที่เด็กๆมาอยู่ที่นี่ร่วมกันจะต้องมีมีกฎมีระเบียบในการที่จะอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
กติกาเหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากห้องประชุมของเจ้าหน้าที่แต่ต้องออกมาจากลานกิจกรรมของเด็กๆที่นี่เราเรียกว่าร่วมคิดแล้วก็ร่วมตัดสินใจด้วยนะคะแล้วเราก็พบว่าการมีส่วนร่วมระหว่างเรากับเด็กเนี่ยเป็นโอกาสจริงๆไม่ใช่ปัญหาซึ่งที่นี่เราจะให้พื้นที่สำหรับการฝึกวิชาชีพ
ครับ อืมครับ
หนึ่งวันนะคะในหนึ่งสัปดาห์เด็กๆยังต้องค้นหาตัวเองไปอีกพักหนึ่งถึงจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นกันนะคะค่ะ
ครับ อ๋อโอเคครับ
ดีกว่าที่พี่เขาแนะนำว่าให้ตัดออก คนไทยหัวใจ
อ๋อ
ไม่ท้ออ๋อเป็นภาษาสัญลักษณ์ใช่ไหมหัวใจไม่ท้อ
อ๋อ อืม เท่าที่ดูมานะครับเห็นวิธีการจัดการการดูแลนี้พูดง่ายๆเด็กๆก็ไม่ค่อยจะเขาเรียกรู้สึกเหมือนเป็นสถานที่กักกันนะครับและทีนี้ทางฝั่งของเหยื่อหรือผู้ปกครองของเหยื่อเขาจะรู้สึกว่าป้าเอาใจหรือดูแลเด็กๆนี้ดีเกินไปหรือเปล่าครับ
ที่เราทำทั้งหมดไม่ได้ตามใจไม่ได้เอาใจเด็กแต่เพียงแต่ว่าเรากำลังเล็งเห็นอยู่ว่าทำอย่างไรให้ด้านดีของเด็กแข็งแรง
ตามใจไหมครับผมว่าไม่นะครับเขาให้อิสระภาพกับเราไม่ไม่ไม่กดดันเราเราสามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ เราสามารถที่คุยกับป้าได้เวลามีปัญหาอะไรที่นี่เขาให้สิทธิกับเรา
และทุกวันนี้มีอะไรที่ป้าจะต้องสู้ต่อไหมครับ
จริงๆป้าก็ยังคิดว่าสิ่งที่ป้ายังยังรู้สึกอึดอัดเนาะแล้วก็ไม่สบตาใครยังไม่เต็มตาและยังรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นยังไม่ ยังไม่น่าพอใจก็คือว่ารูปแบบที่เราทำในบ้านกาญจนาภิเษกเนี่ยนะคะพ่อแม่เด็กก็ยอมรับตัวเด็กก็ยอมรับเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ยอมรับแต่ว่ามันยังเคลื่อนที่ไปได้ช้ามันยังไม่สามารถเปิดพื้นที่ให้สถานพินิจหรือว่าสถานที่ควบคุมเด็กหลังจากศาลตัดสินเนี่ยนะคะมันออกมาในรูปแบบที่เป็นแบบนี้นะคะอย่างเพียงพออาจจะไม่ต้องเหมือนบ้านกาญจนาเป๊ะเลยทีเดียวนะแต่หมายถึงว่าเด็กๆต้องรู้สึกว่าตัวของเขาเองนั้นน่ะหลังจากทำผิดพลาดแล้วได้มีโอกาสครั้งที่สองได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ ครับ อืม
นะคะแล้วได้กลับไปสู่การเป็นลูกชายคนดีคนเดิมของพ่อแม่
อืม
ได้เป็นพลเมืองนะคะที่ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมไทยป้าคิดว่าเด็กๆก็อยากอยากอยากเป็นคนคนนั้นน่ะ
ผมอยากจะบอกแม่ผมว่าผมขอโทษครับ กับวันนั้นที่ผมไม่เชื่อแม่ครับผมรู้ครับว่าเขารับผมไม่ได้ครับแต่ว่า ผม ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่นี่แล้วครับผมจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แนวความคิด ผมจะกลับไป เป็นพลังของครอบครัวครับรอดูผมได้เลยครับวันที่ผมก้าวออกจากสถานพินิจที่นี่ครับ ผมจะเป็นคนดีให้แม่เห็นครับ
ก็คือทำให้เราเข้าใจกับครอบครัวมากขึ้นจากที่บางคนพ่อแม่ก็ไม่ได้คุยไม่ได้สนิทกันเลยก็มาปรับความเข้าใจกันว่าเออลดระยะห่างกันแค่ไหนเพื่อจะให้เราเข้าใกล้กันมากขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้นให้กลับไปสู่ครอบครัวแล้วเรากลับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากกว่าเดิมครับ
อะไรครับที่เป็นเบื้องหลังในการทำงานของป้าเป็นกำลังใจให้ทำงานเขาเรียกไม่ใช่งานที่ง่ายอย่างเนี้ยครับ
เรามีความเชื่อที่แข็งแรงมากเลยว่าไม่มีมนุษย์คนไหนเกิดมาเพื่ออยากเป็นโจรไม่มีมนุษย์คนไหนเกิดมาเพื่อเลวไม่มีมนุษย์คนไหนเกิดมาเพื่ออยากให้คนเกลียดชังดังนั้นเมื่อเด็กคนหนึ่งมีความผิดเกิดขึ้นในสังคมเราต้องไม่ลืมที่จะนับตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของความผิดนั้นด้วย
ชีวิตผมตั้งแต่เด็กผมเดินเดินลำพังอยู่คนเดียวตลอดไงผมจะหกล้มผมจะผิดพลาด ผมจะอยู่คนเดียวมาตลอดแต่พอมาเจอป้าก็รู้สึกครับรู้สึกอบอุ่นขึ้น
ถ้าให้ผมเปรียบป้ามนนะครับ ว่าป้ามนเป็นอะไรก็คงเป็นแสงที่สว่างมากป้าเขาคอยชี้นำชี้แนะ แล้วก็ให้เราเป็นคนเลือกและตัดสินใจที่ว่าเราจะเดินไปทางไหน
ผมคงเปรียบป้ามนเหมือน แสงสว่างดวงหนึ่งที่มัน นำทางให้เรา หลังจากนี้ไปเราคงไม่มีวันเดินหลงทางอีกเลยครับคงเป็นแสงสว่างนำทางของเราตลอดไปเลย
ป้ามนนี่ถือว่าเป็นแสงที่สว่างที่สุดแล้วครับเท่าที่ผมเคยเห็นมาครับ
วันหนึ่งมีเด็กของเราซึ่งมาด้วยคดีฆ่าเนาะ โทรศัพท์มาหา แล้วก็บอกว่าวันนี้ ผมเดินสวนกับ รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง มัน ขับย้อนศรแล้วก็แทกไหล่ผมเกือบหลุดเลยผมก็หันไปมอง ผมคิดว่าเขาจะขอโทษผมเขาก็ด่าผมมาอีก ตอนนั้นผมวูบเลยนะครับแต่ถึงที่สุดผมก็รู้ว่า เหมือนแพ้ดีกว่าแต่แท้ที่จริงชนะ ผมทำได้ใช่ไหมครับป้า ป้าก็ยืนยันว่าใช่ลูกหนูทำได้แล้วหนูก็เก่งด้วย แล้วป้าก็ชื่นใจ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้ครับช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อในช่วงคนไทยใจดีครับ
ช่วงคนไทยใจดี
ปตท.สผ.ร่วมส่งเสริมเยาวชนไทยให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านพลังงานและปิโตรเลียมเพื่อเป็นกำลังสำคัญในวงการปิโตรเลียมของไทยต่อไป เยาวชนผู้มุ่งมั่นกว่า สามสิบ คนเหล่านี้กำลังตั้งอกตั้งใจฟังการบรรยายให้ความรู้จากกลุ่มผู้ประกอบกิจการด้านพลังงานชั้นนำของประเทศในโครงการปิโตรเลียมซัมเมอร์สคูลซึ่งกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่แปด เยาวชนเหล่านี้ได้รับการคัดเลือกมาจากนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ สองถึงสาม ซึ่งกำลังศึกษาสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมด้านปิโตรเลียมโดยงานนี้บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ในฐานะองค์กรของคนไทยที่ทำหน้าที่โดยตรงในการสำรวจพัฒนาและผลิตปิโตรเลียมก็ได้เปิดบ้านโครงการ พี ที ที อี พี หนึ่ง สุพรรณบุรีให้การต้อนรับเยาวชนเหล่านี้ด้วยเช่นกันโดยโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจพื้นฐานด้านพลังงานและปิโตรเลียมแก่เยาวชนตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับบุคลากรผู้มีประสบการณ์โดยตรงด้านปิโตรเลียมสำหรับโครงการ พี ที ที อี พี หนึ่ง สุพรรณบุรีได้ทำหน้าที่รับใช้คนไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันนับเป็นโครงการแรกที่ปตท.สผ.เข้าไปเป็นผู้ดำเนินการจึงเปรียบเสมือนโรงเรียนแห่งแรกของนักบุกเบิกแหล่งพลังงานและวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตมาเสริมทัพนักบุกเบิกพลังงานไทยในอนาคต
ผมก็เคยฝันไว้ว่าอยากจะทำงานด้านปิโตรเลียมด้านนี้พอผมได้มาเห็นสถานที่จริงได้เรียนรู้ในห้องว่าวิศวะปิโตรเลียมหรือว่าอุปกรณ์การขุดเจาะเขาทำยังไงก็มันมันน่าสนใจนะครับเป็นอุตสาหกรรมอีกชนิดหนึ่งที่ว่ามันมีประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ
ร่วมให้ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่เพื่อสร้างบุคลากรสู่วงการปิโตรเลียมไทยโดยปตท.สผ.
จุดเปลี่ยนชีวิตของฉัน นั่นคือโอกาสที่เธอให้กันและกัน ให้ฉันได้รู้ค่าทุกอย่าง กลับมาและมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม